ของทางด้านผึ้งหลวงครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกไฟหนึ่งต้องบอกว่าน้ำลายเหนียวคอมาก
ครับ
นะฮะประกบมาเจอกับทางด้านของสมิงดำ
ครับ
รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ต่อยขึ้นมาต่อยเป็นคู่เอกแล้วก็ต่อยกับน้องเขาอย่างนี้ครับ น้องเขากำลังฟอร์มสดด้วยครับ
อือหือ
ครับผม
นะได้มีการศึกษาเทปมามากมายขนาดไหนฮะ
ก็ศึกษาทุกเทปครับ ก็ดูทุกทุกเทปที่น้องเขาต่อย ONE ลุมพินีครับ
อือหือตอนที่ประกบมาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหเราเจอเราเจอกระดูกชิ้นใหญ่แล้ว
ก็ครับผม ก็
ทำให้เราต้องซ้อมหนักมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็ซ้อมหนักทุกไฟต์อยู่แล้วครับผม
อือหือไฟนี้นี่เตรียมตัวมาประมาณ
ประมาณ
นานเท่าไหร่ฮะ
เดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งสำหรับไฟนี้นะฮะก็โอ้โหแล้วมาเจอสถานการณ์จริงเป็นไงบ้างหนักใจไหม
ครับ ครับ ก็ไม่ค่อยหนักใจครับ แต่ว่าต่อยต่อยไปก็มีเจ็บขาก็เลยอันนี้ออกอาวุธไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
อืมได้ข่าวมาว่าก่อนหน้าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยนางทางด้านของผึ้งหลวงนี่ก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะ
ตอนซ้อมก็ติดเข่าไว้ตลอดครับ
นั่นน่ะสิ
ครับ
นะแต่ก็เก็บอาการไว้
ใช่ครับ
ว่างั้นเถอะ
ครับ คิดว่ามันจะไม่เจ็บครับ
นะ นะพอปะทะไปแล้วเกมระหว่างยกนี่เป็นไงบ้างรู้สึกว่าเราชกได้ตามแผนที่เราวางไหม
ก็ไม่ค่อยตามแผนเท่าไหร่ครับ ต่อยไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกครับ ต่อยไม่ได้
เป็นมันเป็นเพราะอะไร
ไม่คล่องครับเตะไปแล้วมันรู้สึกเจ็บเจ็บขาข้างที่เราชอบเตะด้วยครับ ข้างข้างแข้งหน้า
เออ
ชอบอยู่แล้วครับ
มันก็เลยเริ่มออกได้ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่างั้นนะฮะแต่ก็พยายามที่จะคุมเกมเอาไว้
ใช่ครับ พยายามที่จะคุมเกมแล้วก็โดนน้องเขาซ้ำเตะเข้าไปก็ก็เจ็บขึ้นไปอีกครับ แต่ว่าก็ทนครับ
อ่าฮะอ่าฮะก็ไฟที่สังเกตว่าเราไม่พยายามที่จะเน้นปะทะเต็มที่เท่าที่ควร
ใช่ครับ เพราะว่าไฟต์นี้ผมมาเอาชนะ ถ้ามีจังหวะปิดเกมค่อยปิดครับ
อือหือแบบว่าชกเพื่อชนะ
ครับ
ผ่านไปสองยกเนี่ยรู้สึกไงว่าตอนนี้ยังชนะอย่าง
ก็ผ่านไปสองยกก็คิดว่าชนะนะครับ ยกสุดท้ายก็เตะเตะไปเลยครับ ถ้ามองมองหาจังหวะปิดเกมมันก็ยังไม่มีครับ เพราะว่าน้องเขาก็ทนแล้วก็แข็งแรงด้วยครับ
อาวุธน้องเป็นไง
โอ้น้องก็หนักอยู่ครับ
หนักอยู่เอาเรื่องเหมือนกันนะ
เอาเรื่องเหมือนกันครับ
เออนะฮะตอนที่ชกครบยกแล้วเนี่ยมั่นใจเลยว่าชนะ
ก็มั่นใจอยู่ครับว่าชนะแล้ว
อืมฮะพูดถึงภาพรวมพอใจหรือไม่พอใจการชกของตัวเองวันนี้
ไฟต์นี้ไม่พอใจครับผมยังยังไม่ดีเลยครับ ต้องปรับกลับไป
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเรา
อ่าครับผมก็ไม่อยากพูดครับเดี๋ยวว่าแก้ตัวครับ
นะฮะนะแต่ว่าก็มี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 การบ้านที่ต้องกลับไปแก้ไขอีกเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับมีกับการบ้านกลับไปแก้ไขอีกเยอะเลยครับ
อย่างเช่น
การออกอาวุธการป้องกันตัวก็ยังไม่ดีครับ ก็ยังโดนเหมือนเดิมครับเพราะเป็นนวมเล็กด้วยครับมันโดนง่ายนะครับ
อือหืออืมยังยังชกเสร็จวันนี้นี่เจ็บหนักกว่าเดิมไหมหรือว่าไงฮะ
ก็
หัวเข่า
เจ็บเจ็บอยู่ครับ
นะก็ต้องไปซ่อมร่างกายพอสมควรงาน
ใช่ครับครับผม
นะฮะเป้าหมายของวันลุมพินีที่ผึ้งหลวงวางเอาไว้แน่นอนว่าคงยังเป็นเรื่องของการได้สัญญา
ใช่ครับ
ตอนนี้คิดว่าตัวเองนี่คู่ควรในการได้สัญญายังฮะ
ก็ทำต้องฟอร์มฟอร์มให้สวยกว่านี้ครับแต่ อีกไม่ไม่ไม่หลายไฟต์นะครับต้องเป็นของผมครับสักวันครับผมก็รออยู่ครับ
อืมนี่คือเป้าหมายเราต้องไปให้ได้
ใช่ครับเป้าหมายของผมครับตอนนี้คือเป้าหมายของผมคือ ONE ใหญ่ครับ
วันใหญ่นะเราเราชกวันลุมพินีนี่มากี่ครั้งแล้วฮะ
แปดครั้งครับ
ผลงานเป็นไง
ชนะเจ็ดครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับแพ้น้องเจ้าเสือใหญ่
โอ้โห โอ้โหแพ้เจ้าเสือใหญ่
ครับ
เดี๋ยวคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสได้ตามไปเอาคืนบ้างไหม
ก็ ก็แน่นอนครับผมก็ ยังอยากต่อยกับน้องเขาอีกสักครั้งครับ
อีกสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
งั้น
นะ
อยากจะถามย้อนกลับไปในไฟท์ที่เราแพ้ให้กับเจ้าเสือใหญ่ครับ
ครับ
มันมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ก็วันนั้น ในใจคิดว่าจะจะปิดเกมน้องเขานะครับพอเราออกแข้งไปเขาก็มีอาการจุกพอเราต่อยหมัดไปเขาก็เมาผมก็เลยว่าจะเข้าไปปิดเกมแต่ โดนน้องเขาดักหมัดสวนมาครับน้องเขาสวนหมัดมา วู่วามใจร้อนไปหน่อยครับ
ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเราใจร้อนมากเกินไป
ครับถ้าออกอาวุธออกแข้งไปเรื่อยออกหมัดออกศอกไปเรื่อยก็น่าจะได้ครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้ได้ดูฟอร์มการชกของ ทานซินไหมครับ
ที่ต่อยกับไทยอ่ะ
นักชกพม่าที่ต่อยคู่ก่อนหน้าคุณเนี่ย ชนะน็อกไทยอ่ะได้ดูไหม
ไม่ได้ดูครับ
ไม่ดู
เพราะว่าผมเข้าไปรออยู่ข้างใน
แต่เคยดูเขาไหมฮะ
เคยดูไฟท์ที่แล้ว
สมมติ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 ถ้าเกิดทางวันประกบให้เจอกันคุณคิดว่าไงครับ
ก็ ผม เขาประกบให้ผมก็พร้อมเสมอครับใครผมพร้อมต่อยทุกคนครับ
อือฮึ มาทุกวันนี้นี่ดูแล้วมีอะไรน่ากลัวครับจากไฟแรกที่เราดู
เขาก็มีลูกแข็งแรงแข็งแกร่งครับแล้วก็มีหมัดทนครับทน
โอ้โหถึกทนนะเนาะ
ครับพม่าเขาสายทนอยู่แล้วครับ
พี่
นะครับเอ่อไฟที่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะก็มีมีกองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมากันเยอะเลยทั้งทั้งสิงห์เด่นก็มีสิงห์ดำก็เยอะของเรานี่ก็เยอะแต่ว่าของเราเนี่ย
ครับ
กองเชียร์สมหวังคุณอยากจะบอกอะไรกับกองเชียร์คุณบ้าง
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ทั้งในสนามแล้วก็ทางบ้านนะครับแล้วก็ทาง โทรศัพท์ทางอะไรทุกอย่างทุกที่ครับก็ขอบคุณมากครับไฟหน้าผมก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ ผมจะกลับไปพัฒนาตัวเองทุกไฟครับ
อืมมันมันมีกระแสเกี่ยวเรื่องของ ในโลกโซเชียลได้พูดถึงก่อนหน้าการชกของคุณเนี่ยนะฮะอาจจะ มองว่าเอ้ย
เพราะว่า
ผึ้งหลวงไม่รอดแน่หรือว่าอะไรลักษณะแบบนี้ได้ยินได้ยินไม่ได้เห็นบ้างไหม
เป็นวันไม่ได้
ก็เห็นครับ
รู้สึกไงบ้างกับกับคำเหล่านี้พวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายแหละ
ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ เขาติชมได้ครับผมก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ต้องทำตัวเองให้ดีครับไม่ไม่ ไม่ว่าเขาไม่ได้
ก็ก็ไม่ได้คิดมากอะไรกับพวกพวกนี้
ก็ไม่ได้คิดมากเลยครับครับต้องทำ
ถือถือว่าเป็นคำชม
ครับเราก็ต้องทำให้เขา
คุณเนี่ย
ให้ดูว่าเราทำได้ครับ
เอาผลงานไปอุดปากเขาดีกว่า
<laughs>
นะครับผมนะเอายังไงก็ขอให้ ผึ้งหลวงนะฮะโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับได้สัญญาวันในอนาคตอันใกล้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ